สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราจะไปลงพื้นที่กันนะครับ จะเป็นที่ไหนนั้นเราไปชมกันเลย และแล้วเราก็มาถึงที่หมายกันแล้วนะครับ ที่หมายของเราคือ ชุมชนบ้านสระบัว ชุมชนบ้านนาทับ และชุมชนบ้านในทุ่ง ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการชานชาลากอดผู้เฒ่าเล่าวัฒนธรรม ซึ่งนำโครงการโดย WUIC หรือวิทยาลัยนานาชาติ และศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ ที่ดำเนินการพัฒนาเครือข่ายโฮมสเตย์ณบ้านสระบัว บ้านนาทับ และบ้านในทุ่ง ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลานะครับ โดยเสริมสร้างความเข้มแข็งและพลังในการดำเนินชีวิตของชุมชนนะครับ โดยเรานั้นได้เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่า ที่นี่เป็นชุมชนมุสลิมในอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งจะมีทั้งเยาวชนผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ มีการทำมาค้าขายต่างๆมากมาย กิจกรรมโดยปกติของชุมชนนะครับก็คือออกเรือหาปลาทำนาทำสวนทำไร่นะครับ เพื่อเลี้ยงชีพนะครับ แล้วก็เชิญชวนให้คนในชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด ร่วมหารือและแลกเปลี่ยนระหว่างคนในชุมชนด้วยกันนะครับ รับฟังเพื่อให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและเติบโตไปพร้อม ๆ กันนะครับในอนาคต สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางเจ้าของบ้านนะครับที่อนุญาตให้พวกเรานะครับ ได้เข้าไปลงพื้นที่แล้วก็ได้ศึกษาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์เมดินาอดุลยรัตน์นะครับ ที่เป็นผู้ประสานงานการลงพื้นที่ของพวกเราในครั้งนี้นะครับ